เฉินจือล่มสลายและสหรัฐอเมริกาก็เต็ม เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันยี่สิบห้า กระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้ประกาศข่าวที่น่าตกใจว่าได้ยึดบิตคอยน์ประมาณ หนึ่งสองเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง บิตคอยน์ที่ถือครองโดยเชนชีชาวจีน ซึ่งมีมูลค่ารวม สิบห้าพัน ล้านดอลลาร์ แม้ว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่สหรัฐยึดทรัพย์สินของจีน แต่ก็ยังทำให้หลายคนตกใจ สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจคือประการแรก Chen Zhi คือใคร คนที่ไม่รู้จักคนนี้มีโชคลาภพรหมหาญได้อย่างไร ประการที่สองบิตคอยน์ไม่ได้บอกว่าปลอดภัยอย่างยิ่ง ที่จะไม่ถูกติดตามใช่ไหมเหตุใดสหรัฐอเมริกาจึงยึดมันในเมื่อบอกว่าจะถูกยึด เรื่องราวเบื้องหลัง เริ่มจากอาชีพของ Chen Zhi ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เชนชีเกิดที่เมือง เอ็กซ์ ไอ เอ โอ เอ โอ อาร์ มณฑลเหลียนเจียนมณฑลฟูเจียน ชาวฝูเจี้ยน ฉันได้เดิมพันกับศรัทธาที่จะเป็นอมตะของโลก รักที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะ และยีนแห่งการผจญภัยนี้ นอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นในเชนชี ในปี สองพันสอง เฉินจืออายุ สิบห้า ปี เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในปีนี้ ดึงเฟืองแห่งชะตากรรมของเชนชีอย่างเงียบๆ เกมออนไลน์ที่ร้อนแรงที่สุดในขณะนั้น รหัสดั้งเดิมของตำนาน รั่วไหลในอิตาลี แม้ว่าเวอร์ชันที่รั่วไหลออกมาจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่การทำให้เป็นจีนไม่ใช่เรื่องยากเลย รหัสเดิมหลังการทำให้เป็นจีน มีค่าใช้จ่ายเพียงไม่กี่พันหยวนในการซื้อ ได้ลดเกณฑ์ในการจัดเสื้อผ้าส่วนตัวลงอย่างมาก เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวในตำนานจึงเริ่มผุดขึ้นเหมือนเห็ดหลังฝนตก เวลาที่เกินจริงที่สุด อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ขนาดใหญ่บางแห่งมีเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวในตำนานของตัวเอง เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเหล่านี้เรียบง่าย ค่าใช้จ่ายเป็นมิตรมากขึ้น ดึงดูดผู้เล่นจำนวนมากในช่วงเวลาสั้นๆ นอกจากนี้ยังทำให้เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวในตำนานเป็นธุรกิจสีเทาที่ร้อนแรงที่สุดในยุคนั้น เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวขนาดใหญ่บางแห่งมีผู้คนออนไลน์หลายหมื่นคน ผู้ขายสามารถสร้างรายได้หลายหมื่นดอลลาร์ต่อวัน ตอนนั้นเฉินจือยังเรียนอยู่มัธยมปลาย ไปที่ร้านอินเทอร์เน็ตตอนกลางคืนเพื่อเป็นผู้จัดการเครือข่ายทั่วไป หอรับน้ำ เชนชีตระหนักดีถึงช่องทางเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวขนาดใหญ่ ดังนั้นเขาจึงตั้งเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวกับเจ้าของอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ในไม่ช้าก็มีเงินล้านแรกในชีวิตของเขา แต่เชนชีไม่พอใจกับการทำเงินจากเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว เขาก่อตั้งอุตสาหกรรมการเผยแพร่เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวในตำนานแทน เผยแพร่ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเป็นพิเศษ เจ้าของเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวรายอื่นต้องการดึงดูดผู้คนให้เล่น คุณต้องใช้เงินเพื่อหาเชนชีเพื่อซื้อพื้นที่โฆษณา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่ให้เงิน เฉินจือพคนทำการโจมตี DDoS ม้าโทรจันถือชื่อโดเมน แม้กระทั่งโจมตีเซิร์ฟเวอร์โดยตรง ยังไงก็แค่ให้คุณจ่ายเงินอย่างเชื่อฟัง ด้วยวิธีนี้เชนชีจึงกลายเป็นยุคแห่งการท่วมท้นของเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว หนึ่งในผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อเขาเพิ่งอายุ ยี่สิบ ปี ฉันทำได้ สิบ ล้าน แต่ช่วงเวลาดีๆอยู่ได้ไม่นาน ด้วยพรส่วนตัว เกาหลีใต้ประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ บริษัทยูเมียแจ้งความกับตำรวจในประเทศ มีการเปิดตัวการปราบปรามในสถานที่ต่างๆ ธุรกิจส่วนตัว ฉันไม่สามารถทำได้อย่างโจ่งแจ้งอีกต่อไป เพราะฉะนั้น เชนชีเริ่มการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจครั้งแรกของเขา การทิ้งระเบิดไฟฟ้า พูดถึงที่มาของการทิ้งระเบิดด้วยไฟฟ้า อันที่จริงมันมีต้นกำเนิดมาจากหน่วยข่าวกรองของไต้หวัน หน่วยข่าวกรองเหล่านี้ ติดตามสมาชิกแก๊ง ขโมย นักต้มตุ๋นมีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด ไฟไม่สกปรกที่ไม่สะดวกสำหรับหน่วยข่าวกรองที่จะออกมา พวกเขายังจัดให้คนประเภทนี้ทำ แต่หลังจากที่เชน เอส เอช ยู ไอ บี ไอ เอ็น ขึ้นสู่อำนาจ กวาดล้างหน่วยข่าวกรองก๊กมินตั๋งดั้งเดิม ไม่เพียงแต่บุคลากรต่อพ่วงของสามศาสนา และลำธารเก้าลำธารเท่านั้นที่ถูกถอดออก แม้แต่เจ้าหน้าที่ข่าวกรองอาวุโสหลายคนก็ตกงาน เพื่อหาเลี้ยงชีพ ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้และบุคลากรอุปกรณ์ต่อพ่วงดั้งเดิมอยู่ในลมหายใจเดียว ใช้ทักษะการแชทในแผนกข่าวกรอง ทักษะการสนทนาจิตวิเคราะห์ และแม้กระทั่งกลไกการจัดการและการประเมินตามลำดับชั้น การหลอกลวงแบบดั้งเดิมได้รับการเสริมพลังทางเทคนิค อุตสาหกรรมการฉ้อโกงของไต้หวันได้นำไปสู่การกำหนดมาตรฐานและมาตรฐาน ยุค เก้าสิบ ด้วยความนิยมของโทรศัพท์มือถือในไต้หวัน การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีของกลยุทธ์การฉ้อโกงทางโทรศัพท์เหล่านี้ เหลือเวลาอีกเพียงครู่เดียว แต่ในไม่ช้าปัญหาก็มาถึง มีคนไต้หวันน้อยเกินไปที่จะหลอกลวง โดยรวมแล้วมีประชากรมากกว่า ยี่สิบ ล้านคนในไต้หวัน นอกจากเด็กแล้วยังมีเพียง สิบ ล้านคนที่สามารถหลอกได้ นักต้มตุ๋นจำนวนมากโทรมาตลอดทั้งวัน ในช่วงเวลาสั้นๆได้ปรับปรุงความตระหนักในการต่อต้านการฉ้อโกงของไต้หวันทั้งหมดอย่างมาก นักต้มตุ๋นไม่สามารถโกงเงินได้ ดังนั้นแก๊งฉ้อโกงเหล่านี้จึงเริ่มเปลี่ยนตลาด มาที่แผ่นดินใหญ่เพื่อโอบกอดทะเลจีนใต้ และการลงจอดครั้งแรก เป็นฝูเจี้ยนซึ่งแยกจากไต้หวันด้วยทะเล ในเวลานี้เชนชียังค้นพบผลิตภัณฑ์สีเทาใหม่นี้ ภายใต้พันเข็มของความสัมพันธ์บางเผ่า ในไม่ช้าก็สมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มทิ้งระเบิดไฟฟ้าของไต้หวัน เริ่มต้นธุรกิจทอดไฟฟ้าด้วยกัน ฉันยังจำสามนิงฝูเจี้ยนตอนใต้ในยุคนั้นได้ เดาว่าฉันเป็นใคร คุณถูกลอตเตอรี่ และพัสดุของคุณเกี่ยวข้องกับการโทรหลอกลวงที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ส่วนใหญ่เป็นผลงานชิ้นเอกของแก๊ง Chen Zhi อย่างไรก็ตามเนื่องจากการโจมตีด้วยระเบิดไฟฟ้าของแผ่นดินใหญ่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ธุรกิจของ Chen Zhi ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้อีก ดังนั้นเขาจึงออกจากประเทศจีน มาที่กัมพูชา โดยเฉพาะท่าเรือสีหนุวิลในกัมพูชา ชาวจีนเรียกมันว่าเวสต์พอร์ต ทำไม Chen Zhi ถึงเลือกเวสต์พอร์ต ไม่ใช่ทางตอนเหนือของพม่า ส่วนใหญ่ในช่วงปีแรกๆ กัมพูชาสำหรับชาวต่างชาติ เปิดสิทธิ์ในการดำเนินงานอุตสาหกรรมเกม ความตั้งใจเดิมคือการจินตนาการถึงมาเก๊าและลาสเวกัส สีหนุวิลสร้างให้เป็นเมืองการพนันในเอเชียใต้ แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะดึงดูดมัน แต่มีผู้ฉ้อโกงในต่างประเทศจำนวนมาก เดิมที่เวสต์พอร์ตมีเพียงหนึ่งแสนคน ส่งผลให้ผู้คนสามแสนคนหลั่งไหลเข้ามาอย่างกระทันหัน ส่วนใหญ่ถูกโจมตีจากการนัดหยุดงานภายในประเทศ ฉันเข้ากันไม่ได้และวิ่งทับ จากนั้นผู้คนหลายแสนคนในซีกัง ทำไม Chen Zhi ถึงตัวใหญ่ได้ Chen Zhi คนแรกอยู่ในประเทศจีน การสะสมเดิมเสร็จสมบูรณ์ การมีเงินสามารถข้ามขั้นตอนเริ่มต้นของการเป็นผู้ประกอบการได้อย่างรวดเร็ว ที่สอง Chen Zhi พบหลังเวทีที่ทรงพลัง ป่าแดง มีคำพูดในฝูเจี้ยน ชาวอเมริกันกลัวความสุขตลอดเวลา ชาวอังกฤษกลัวแม่น้ำเหลียนเจียง ชาวญี่ปุ่นกลัวฝูชิง คนทั้งโลกกลัวฝูเจี้ยน หมายความว่าคนฝูเจี้ยนออกทะเลเพื่อทำงานหนักขึ้น และไม่รังเกียจว่าจะไปทะเลอย่างไร แม้ว่าจะมีชาวเหลียนเจียงในสหราชอาณาจักรมากกว่า แต่ในกัมพูชามีไม่น้อย ผ่านความสัมพันธ์ของเพื่อนชาวบ้าน เฉินจือจับสาย Hun Sen กลายเป็นครอบครัวเรดฟอเรสต์พันธมิตรที่ทรงพลังที่สุดในธุรกิจ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เฉินจือได้รับที่นั่งในรัฐกัมพูชา ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาอาวุโสของ Hun Sen เชนชีอยู่ในกัมพูชาในปี สองพันสิบห้า ก่อตั้งกลุ่มเทส และพัฒนาและเติบโตในเวลาเพียงไม่กี่ปี ได้พัฒนาเป็นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ การพัฒนาที่ประสานงานกันหลายอุตสาหกรรม รูปแบบธุรกิจที่ครอบคลุม มีบริษัทในเครือและสถาบันรอง สามสิบ แห่ง เป็นแชร์บนชั้นนำของกัมพูชา ในช่วงที่มีการแพร่ระบาด กัมพูชายังจ่ายค่าวัคซีน ทั้งหมดนี้มาจากเชนชี จากนั้น Hun Sen ถึงเฉินจือ มีความสำคัญมากแค่ไหน เอาเป็นว่ามัน เมื่อ Hun Sen เยือนคิวบาในปี สองพันยี่สิบสอง เชนชีต้องได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการเจรจาทวิภาคีในคิวบา เขายังช่วยให้เชนชีชนะฮาวายนาซิกาคัมปานีในคิวบา หนึ่งในสี่ของหุ้น ข้าอื่นตอนนี้จีนสูบเขื่อนเจออกซิทุกแห่ง หนึ่งในสี่ของกำไรเป็นของเชนชี เมื่อกัมพูชาเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของขวัญประจำชาติของ Hun Sen ให้กับประมุขแห่งรัฐ สินค้าฟุ่มเฟือยของพริสเฮอโรโลจีอยู่บนโต๊ะ นอกจากนี้ยังพิมพ์โลโก้ของกลุ่มเจ้าชายเฉินจือ เพื่อเป็นการยกย่องการมีส่วนร่วมของเฉินจือต่อกัมพูชา Hun Sen ยังมอบตำแหน่งให้กับเฉินจือ เมื่อทุกคนเห็นเฉินจือพวกเขาต้องเรียกเขาว่าพนะท่าน ความมั่งคั่งและเกียรติยศไม่กลับบ้านเกิด มันเหมือนกับการเดินเล่นยามค่ำคืนธรรมดา หลังจากที่เฉินจือพัฒนาและเติบโตในกัมพูชา เขามักจะทำบุญในบ้านเกิดของเขาที่เหลียนเจียง บริจาคเงินและวัสดุ ทุกปีในช่วงตรุษจีนจะมีการส่งคนไปส่งสินค้าปีใหม่แบบ door to door หลายคนในหมู่บ้านพูดถึงเขา ว่ากันว่าเขาไม่ลืมว่าเขาเป็นคนที่มีหัวใจ แต่เฉินจือคิดบวกเหมือนเขาจริงหรือ ไม่ เพราะเบื้องหลังการดำเนินการที่ดูเหมือนถูกกฎหมาย อาณาจักรการฉ้อโกงทางสายของเชนชีที่ซ่อนอยู่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บุตรชายของทรันชีโฮอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาในขณะนั้น เขายังเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาคนปัจจุบัน ชาวเคนร่วมมือเปิดบริษัท จินเป่ยกรุ๊ป ในฐานะบริษัทในเครือของพริสกรุ๊ป กลุ่มจินเบ้นี้ ธุรกิจหลักคือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ จากนั้นรับสมัครผู้จัดการทั่วไปและนักการเงินเพื่อมีส่วนร่วมในการฉ้อโกงทางโทรศัพท์ ในขณะเดียวกันก็มีการแบ่งปัน เพื่อให้ความคุ้มครองจากเจ้าหน้าที่ บางครั้งเขาก็มีส่วนร่วมโดยตรงในการทำงานของดิสการฉ้อโกงทางสาย แน่นอนว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การปราบปรามการฉ้อโกงทางโทรศัพท์ในประเทศยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กลุ่มฉ้อโกงทางสายไม่สามารถทำเงินได้ เริ่มการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจด้วย เริ่มต้นธุรกิจภายนอก พูดง่ายๆก็คือการหลอกลวงชาวต่างชาติ ผลที่ได้ดึงดูดความสนใจของสหรัฐอเมริกา ตามคำฟ้องคดีอาญาของฝั่งสหรัฐ กลุ่มฉ้อโกงทางโทรศัพท์ของเชนชีจะดำเนินการกลุ่มบัญชีแฟนสาวจีนที่อายุน้อยและสวยงาม เชี่ยวชาญในการเกลี้ยกล่อมชายชราผิวขาวโสดโดดเดี่ยวและโดดเดี่ยว จากนั้นล่อลวงชายผิวขาวแก่เหล่านี้ด้วยผลตอบแทนสูง โอนเงินบำนาญไปยังแพลตฟอร์มสกุลเงินดิจิทัล จากนั้นไฟดับก็หายไป หลังจากถูก เอฟ บี ไอ ระหว่างปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ มีชาวอเมริกันอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบเก้า คนในนิวยอร์กเพียงแห่งเดียว ถูกหลอกลวงโดยกลุ่มฉ้อโกงทางสายของเชนชี ขาดทุนทั้งหมดอยู่ที่ สิบแปด ล้านดอลลาร์ หลังจากการสอบสวนเพิ่มเติม ชาวอเมริกันยังค้นพบกลุ่มจินเบของเชนชี มีการสร้างและดำเนินการสถานประกอบการหลอกลวงอย่างน้อย สิบ แห่งทั่วกัมพูชา สองสถาบันเหล่านี้มีโทรศัพท์มือถือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เครื่อง ควบคุมบัญชีโซเชียลมีเดียประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน บัญชีที่ใช้ในการฉ้อโกง ผู้ช่วยอัยการสูงสุดด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐจอห์นเอ เฮเซนเบิร์กกล่าวด้วย กลุ่มจินเบยังมีส่วนร่วมในการค้ามนุษย์และแรงงานบังคับ ขังพวกเขาไว้ในสถานที่เหมือนคุก บังคับให้เขาฉ้อโกงทางออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงหลายคนที่ถูกบังคับให้ค้าประเวณีและสื่อลามกอนาจาร ผู้ที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งจะถูกขังอยู่ในห้อง ถูกทุบตีและถูกไฟฟ้าช็อต เมื่อเห็นสิ่งนี้เราก็ตระหนักได้ นี่ไม่ใช่การหลอกลวงการฆ่าหมูและสวนสาธารณะการฉ้อโกงทางโทรศัพท์ใช่ไหม สำหรับชาวจีน มันคุ้นเคยเกินไป มองแบบนี้ เฉินจือเป็นมากกว่าสี่ตระกูลหลักของความรู้สึกประจำชาติ มันทรงพลังกว่ามาก สี่ตระกูลใหญ่ มันไม่มีอะไรมากไปกว่าการเลี้ยงทหารเอกชนหนึ่งหรือสองพันคน ใช้กองทัพเพื่อป้องกันการหลอกลวง และเฉินจือก็พึ่งพามัน แต่ประเทศ ดังนั้นจีนจึงเป็นคำสั่งที่ต้องการตัว สี่ตระกูลใหญ่ถูกกวาดล้าง และเมื่อต้องรับมือกับกลุ่มเจ้าชายของเฉินจือ ไม่มีทาง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานความมั่นคงสาธารณะเทศบาลปักกิ่งจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจ ติดตามกลุ่มเจ้าชายของเฉินจือ ตั้งค่าเวลาการฉ้อโกงและการฟอกเงิน ถูกกดดันโดยกัมพูชา ท้ายที่สุดกัมพูชาห้ามเฉพาะการฉ้อโกงทางโทรศัพท์เท่านั้น ไม่ห้ามการพนันออนไลน์ พฤติกรรมการพนันออนไลน์ที่ระบุเช่นจานฆ่าหมู ในทางทฤษฎีแล้วไม่ผิดกฎหมาย ดังนั้นแม้ว่าเราจะรู้ว่าเฉินจือเป็นหัวหน้าการฉ้อโกงทางโทรศัพท์ แต่ไม่ละเมิดอธิปไตยของกัมพูชา เราทำอะไรไม่ได้กับเขาจริงๆ แม้ว่าสหรัฐจะกล่าวหาเฉินจือในครั้งนี้ กัมพูชายังคงดื้อรั้น โฆษกกระทรวงมหาดไทยดุสกกล่าวว่า เกี่ยวกับความพยายามของรัฐบาลอังกฤษและอเมริกาในการจับกุมเฉินจือ ฉันไม่มีอะไรจะพูดมาก แต่ก่อนอื่นฉันหวังว่าพวกเขาจะได้หลักฐานที่เพียงพอ กล่าวหาเขาอีกครั้ง ดังนั้นภายใต้การคุ้มครองอย่างเป็นทางการ เฉินจือสามารถมีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมสีเทาของเขาได้อย่างสบายๆ ได้รับเงิน หุ้ยวงการฟอกเงิน จากนั้นซื้อบิตคอยน์เพื่อหลีกเลี่ยงกฎระเบียบ อีกส่วนหนึ่งคือการซื้อสินทรัพย์และเปิดบริษัททั่วโลก รวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียง สิบเก้า โรงแรมในสหราชอาณาจักร หนึ่งในชุดมีมูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรียญ บริษัทจดทะเบียน สอง บริษัท บริษัทซิกาวาวานาคิวา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้น ตั้งสำนักงานครอบครัวในสิงคโปร์ บริษัท ดี ดับเบิลยู Capital Holding จำกัด รายชื่อวิลล่ารถหรู ภาพวาดที่มีชื่อเสียงของปิกัสโซและบาสเกีย และเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวหกลำ และธนาคารพาณิชย์ในเครือพรินท์ ธนาคารปรินท์อันหนึ่ง เฉินจือก็ชอบเอาเงิน ทุบดาราอินเทอร์เน็ตตัวเล็กๆของจีน และนักแสดงรุ่นเยาว์บนดูยิน และสูง ช่างเป็นความบังเอิญ บังเอิญเป็นกลุ่มสาวตกปลาจีน ตลาดอุตสาหกรรมลดลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ยังเริ่มมีแนวโน้มที่จะออกทะเล ตามหาพี่ใหญ่ที่ร่ำรวยเหล่านั้น ไปที่แซฮองชูและดูยินเพื่อค้นหากันเถอะ คุณจะพบว่ามีคนดังทางอินเทอร์เน็ตตัวเล็กๆมากมาย อาบแดดเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของเชนชีทั้งหมด หนึ่งในชื่อเสียงที่สุดคือความงามอันดับต้นๆ เขายังพูดถึงเชนชีไลฟ์บนดูยิน ให้เขาเดือนละ ยี่สิบ ล้าน สิ่งที่ตอนนี้มีการออกคำสั่งซื้อจากสหรัฐอเมริกา ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของ Chen Zhi ถูกยึด ตลาดหลายแห่งภายใต้เขตอำนาจศาลของพริสกรุ๊ปจู่ๆก็ประกาศยุบสภา แม้แต่เชนซียูลินประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของเขาก็ถูกสอบสวน ในที่สุดอาณาจักรเจ้าชายขนาดใหญ่ก็มาถึงใกล้จะล่มสลาย แม้ว่า Chen Zhi จะหลบหนี แต่มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะไม่กล้าปรากฏตัวในที่สาธารณะ ดูเหมือนว่ามีเพียงคนดังทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นที่หัวเราะเป็นครั้งสุดท้าย แล้วสหรัฐอเมริกาไม่จับ Chen Zhi ได้อย่างไร ใช้บิตคอยน์ของเชนชี ข้อเท็จจริงสามประการที่ต้องชี้แจงที่นี่ บิตคอยน์ของเชนชีมีมูลค่า สิบห้าพัน ล้านดอลลาร์ ไม่ได้หมายความว่าเขาฉ้อโกง สิบห้าพัน ล้านดอลลาร์จากจีน จำนวนที่สูงเช่นนี้ ในความเป็นจริงส่วนใหญ่มาจาก มันเป็นเพียงพรีเมียมสำหรับบิตคอยน์และในการเปรียบเทียบ ธุรกิจฉ้อโกงผ่านสายเพียง Chen Zhi อยู่ในช่องทำเงิน มันเป็นเพียงหนึ่งในนั้น ที่สอง หนึ่งแสนสองหมื่นบิตคอยน์เหล่านี้ ไม่อยู่ในเดือนตุลาคมปีนี้ มันถูกสหรัฐอเมริกายึดไป แต่เร็วที่สุดในเดือนมิถุนายน หรือกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ถูกย้าย กระเป๋าเงินที่ควบคุมโดยรัฐบาลสหรัฐ และไม่กี่วันที่ผ่านมา สหรัฐอเมริกาเพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการ มันเป็นเพียงการตัดสินใจที่จะยึดและยึดประชาชน ที่สาม บิตคอยน์เหล่านี้ ไม่ใช่ทั้งหมดที่มาจากเงินฉ้อโกง มีส่วนสำคัญ พวกเขาทั้งหมดถูกขุดขึ้นมาโดย Chen Zhi เอง ถูกต้อง Chen Zhi ไม่ได้เป็นเพียงผู้ประกอบการฉ้อโกงทางสาย ยังคงเป็นผู้ประกอบการเหมืองแร่ ก่อนปี สองพันยี่สิบ เชนชีก่อตั้งบริษัทเหมืองแร่ การทำเหมืองแร่ลูเบียน ที่จุดสูงสุด ลูเบียนในการขุดบิตคอยน์ทั่วโลก ใช้พลังงานประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ของพลังการประมวลผล มีข่าวลือจากโลกภายนอก ลูเบียนยังมีความสัมพันธ์กับกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามอิหร่าน ธุรกิจบิตคอยน์มีความเกี่ยวข้อง บิตคอยน์ที่ขุดได้เหล่านี้ มันถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเงินบิตคอยน์ของลูเบียน ไม่เคยซื้อขาย เข้าใจง่าย เงินก้อนโต เพียงพอที่จะสร้างคลื่นลูกใหญ่ในตลาดบิตคอยน์ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะฝากไว้ในการแลกเปลี่ยนอย่างแน่นอน แล้วอะไร ธันวาคม สองแปด สองพันยี่สิบ จู่ๆลูเบียนก็ประกาศ บิตคอยน์ที่คุณขุดขึ้นมาเองถูกขโมยไป แม้ว่าบิตคอยน์เหล่านี้จะถูกขโมยไป แต่ตามการติดตามของ Bitcoin Detective ค้นพบบิตคอยน์เหล่านี้ ถูกโอนไปยังคลัสเตอร์กระเป๋าเงินอื่น หลายคนคาดเดา นี่คือ Chen Zhi ตะโกนให้จับหัวขโมย เพื่อปิดบังแหล่งที่มาของเงินทุน หรือหลบเลี่ยงกฎระเบียบทำไม Chen Zhi ถึงทำเช่นนี้ การค้นพบการติดตามนักสืบบิตคอยน์มีสัดส่วนสำคัญของชาวอเมริกันที่ถูกหลอกลวงบิตคอยน์หลังจากผ่านการถ่ายโอนสามครั้ง มันถูกรวมเข้ากับกระเป๋าเงินริมทางคำอื่นเช่นที่หลอกลวงบิตคอยน์และบิตคอยน์ที่ขุดด้วยตัวเอง ทั้งหมดใส่กระเป๋าสตางค์ข้างถนน ด้วยวิธีนี้เหรียญสกปรกจะถูกฟอก พูดได้ข้างถนน ทั้งหมดนี้เป็นการขุดด้วยตนเอง จากนั้นข้างถนนก็บอกว่าถูกขโมย นั่นคือเงินในทางทฤษฎี ไม่ใช่เงินฉ้อโกงอีกต่อไป เฉินจือแล้วเงินก็สมเหตุสมผลและถูกกฎหมาย แต่เดี๋ยวก่อน เขาประเมินความสามารถในการติดตามของชาวอเมริกันต่ำเกินไป ธุรกรรมบิตคอยน์จะถูกบันทึกไว้ในบัญชีแยกประเภทบล็อกเชน ผู้ชำระเงินสำหรับแต่ละธุรกรรม ผู้ชำระเงินและจำนวนเงินเป็นสาธารณะ แม้ว่าที่อยู่นี้จะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับตัวตนที่แท้จริง แต่ผ่านการวิเคราะห์แบบ on-chain และข้อมูลภายนอก คุณยังสามารถติดตามการไหลของเงินทุนได้ ดังนั้นหลังจากได้รับสัญญาณเตือน ทีมบังคับใช้คริปโตเคอเรนซีแห่งชาติภายใต้กระทรวงยุติธรรมสหรัฐ เริ่มเข้าไปแทรกแซงเพื่อติดตามที่มาของการตกหลุมรัก เอ็น ซี ที ค้นพบบิตคอยน์ริมทางเหล่านี้ การไหลเวียนข้ามเงินทุนบ่อยครั้งด้วยการฉ้อโกงการฆ่าหมู สุดท้ายมันชี้ไปที่ สิบสอง ที่อยู่กระเป๋าเงินหลัก วิเคราะห์ข้อมูล เค วาย ซี ของการแลกเปลี่ยนผ่านการเชื่อมโยง บันทึกการไหลเวียนของเงินทุนข้ามพรมแดนและโอกาสในการขายบนโซเชียลมีเดีย เอ็น ซี ที ระบุว่าเชนชีเป็นผู้รับผลประโยชน์สูงสุดของเครือข่ายอาชญากรนี้ และล็อกกระเป๋าเงินดิจิทัลที่ไม่มีการดูแลสำหรับเชนชี นี่คือสิ่งที่เรียกว่ากระเป๋าเงินเย็น กระเป๋าเงินเย็นเป็นกระเป๋าเงินที่เครือข่ายไม่สามารถเข้าถึงคีย์ส่วนตัวของผู้ใช้ได้ วิธีประหยัดแบบนี้เพราะไม่มีอินเทอร์เน็ต ดังนั้นจึงสามารถป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์และการโจรกรรมของแฮกเกอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีบันทึกกระเป๋าเงินเย็น ตัวอย่างเช่น คุณสามารถเก็บกุญแจส่วนตัวไว้ในหัวได้ คุณยังสามารถพิมพ์คีย์ส่วนตัวหรือทำสำเนาด้วยมือบนกระดาษ จากนั้นล็อกไว้ในตู้เซฟ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าออฟไลน์ระหว่างการจัดเก็บ และแน่นอนว่ากระเป๋าเงินฮาร์ดแวร์ คีย์ส่วนตัวจะถูกเก็บไว้แบบออฟไลน์ในอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เฉพาะ ตราบใดที่อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ไม่แตก คีย์ส่วนตัวมีความปลอดภัยอย่างแน่นอน เมื่อพิจารณาว่าเชนชีมีทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น บิตคอยน์ มันจะไม่ถูกเขียนหรือพิมพ์ออกมาอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่คีย์ส่วนตัวจะถูกวางไว้ในอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่เข้ารหัส ดังนั้นเนื่องจากเป็นกรณีนี้ สหรัฐอเมริกาบิตคอยน์เหล่านี้ไปได้อย่างไร กระทรวงยุติธรรมสหรัฐยังคลุมเครืออยู่ในขณะนี้ แต่หลังจากการวิเคราะห์แล้วคนในแวดวงเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สองประการ ความเป็นไปได้แรก ชาวอเมริกันใช้ประโยชน์จากช่องโหว่เพื่อถอดรหัสคีย์ส่วนตัวบิตคอยน์ของเชนเชน คีย์ส่วนตัวของบิตคอยน์เป็นตัวเลขสุ่มไบนารี สองร้อยห้าสิบหก บิต โดยปกติจะแสดงในรูปแบบเลขฐาน สิบหก เนื่องจากอักขระเลขฐาน สิบหก แต่ละตัวแสดงถึง สี่ บิต ดังนั้นคีย์จึงเป็นสตริงยาว หกสิบสี่ อักขระทั้งหมด เช่น คีย์ส่วนตัวของบิตคอยน์ถูกสร้างขึ้นอย่างไร เราสามารถยกตัวอย่างง่ายๆ เราสามารถรับเหรียญร้อยล้านหยวน ทำเครื่องหมายด้านหน้าเป็นหนึ่ง ทำเครื่องหมายย้อนกลับเป็นศูนย์ จากนั้นเขาก็ขว้างต่อไป สองร้อยห้าสิบหก ครั้ง สิ่งนี้ทำให้เรามีลำดับไบนารี สองร้อยห้าสิบหก บิต นี่คือคีย์ส่วนตัว แน่นอนว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่การโยนเหรียญ คอมพิวเตอร์จะสร้างตัวเลขสุ่มหางแทน จากนั้นแฮชทางเดี่ยวจะถูกสร้างขึ้น สร้างสตริงช่วยเหลือตนเองไบนารี สองร้อยห้าสิบหก บิต หากสตริงที่รองรับตนเองมีสิทธิ์ คีย์ส่วนตัวถูกสร้างขึ้น ดูเหมือนง่าย แต่จริงๆ แล้วมันเหมือนกับการพลิกเหรียญ หรือวิธีการที่สร้างขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์ รับสตริงที่ซ้ำกันสองสตริง มันเป็นไปไม่ได้ เพราะยกกำลังสองคือ สองร้อยห้าสิบหก มันเกินจำนวนอะตอมทั้งหมดในจักรวาล ความน่าจะเป็นต่ำเช่นนี้ ตัดสินใจสองคน ไม่สามารถสร้างคีย์ส่วนตัวเดียวกันได้ ดังนั้นในทางทฤษฎี ชาวอเมริกันจับเซินเจิ้นไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะถอดรหัสคีย์ส่วนตัวของเชนเชน แต่นี่คือปัญหา นี่เป็นเพียงในทางทฤษฎีเท่านั้น ข้อบกพร่องของอัลกอริทึมนี้คือ วิธีการพลิกเหรียญของคุณ มันเพิ่งโยนจริงๆ แทนที่จะขว้างด้วยแนวโน้ม หากคุณมีแนวโน้มที่จะขว้าง ความเป็นไปได้ของผลลัพธ์เดียว มันจะดีขึ้นอย่างมาก ง่าย เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากุญแจข้างถนนอาจเสีย ผลลัพธ์จะอยู่ในคนหนึ่งหรือหลายคนเสมอ ตัวเลขที่คล้ายกันปรากฏขึ้น มันเหมือนกับเราเล่นกรรไกรกระดาษ ถ้าออกมาแบบสุ่มจะออกมาแบบสุ่ม ผลลัพธ์เป็นแบบสุ่ม แต่ถ้าคุณไปมาด้วยกรรไกร ถ้าอย่างนั้นมันจะง่ายสำหรับฉันที่จะคว้ากฎของคุณและชนะคุณ มีอีกคำแถลงหนึ่ง สหรัฐอเมริกาค้นพบอัลกอริทึมกระเป๋าเงินริมทาง ใช้เมล็ดพันธุ์ สามสิบสอง บิตเท่านั้น ความปลอดภัยเองไม่ค่อยดีนัก สำหรับรัฐบาลสหรัฐซึ่งมีพลังการประมวลผลเกือบไม่จำกัด ความรุนแรงแบบออฟไลน์เพื่อดึงคีย์ส่วนตัว มันกลายเป็นเรื่องง่ายมาก จากนั้นเชนชิก็ขุดและหลอกลวงเงิน พวกเขาทั้งหมดถูกชาวอเมริกันกวาดล้าง แน่นอนว่าไข่ใส่ตะกร้าใบเดียวไม่ได้ ความเป็นไปได้ที่สองคือคนวงใน มีเรื่องตลกที่แพร่หลายในแวดวงสกุลเงิน ไม่ว่าคุณจะมีบิตคอยน์กี่บิตคอยน์โดยไม่คำนึงถึงอัลกอริทึมการเข้ารหัสของคุณ ทำลายไม่ได้แค่ไหน ประแจมูลค่า ห้า ดอลลาร์ จะบังคับให้คุณส่งมอบคีย์ส่วนตัวของคุณ การโจมตีนี้เรียกว่า การโจมตีประแจ ห้า ดอลลาร์ วิธีการโจมตีนี้ มันโดนจุดที่ความปลอดภัยของบิตคอยน์อ่อนแอที่สุด เป็นผู้ควบคุมคีย์ส่วนตัว ตราบใดที่คุณเป็นคนคุณก็มีจุดอ่อน ประแจอยู่บนเส้นเลือดชีวิตของคุณ ถ้าคุณไม่มอบคีย์ส่วนตัวคุณจะทุบเขา คุณไม่ต้องจ่าย ตอนนี้หัวหน้าหน่วยนี้อยู่ในมือของชาวอเมริกัน แม้ว่าหัวหน้าหน่วยจะไม่ได้เล็งไปที่เฉินจือ แต่ใครจะรู้ว่าหัวหน้าหน่วยไม่ได้เล็งไปที่คนรอบตัวเฉินจือ หากทำอย่างถูกต้อง ง่ายต่อการหาคนวงใน เกี่ยวกับใครคือคนวงใน ตอนนี้มีข่าวลือที่แตกต่างกัน บางคนบอกว่าตำรวจไทยจับน้องชายของเฉินจือก่อน คุณไม่สามารถขออะไรได้ภายใต้สามตา น้องชายรีบอธิบายสิ่งที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเขา มีวลีช่วยจำสำหรับการถอนกระเป๋าเงินของเชนเซเลน จากนั้นตำรวจไทยก็ส่งมอบวลีเมล็ดพันธุ์ให้กับสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาค่าแฮชที่อยู่ของกระเป๋าเงินที่เกี่ยวข้องผ่านคำคำอาทิตย์ประกอบ จากนั้นโอนบิตคอยน์ออกไป นอกจากนี้ยังกล่าวกันว่าเจ้าหน้าที่บีแทรกซึมเข้าไปในกัมพูชาในฐานะนักวิเคราะห์การเงิน ฉันได้ติดต่อกับพี่จินซึ่งรับผิดชอบในการเก็บกุญแจส่วนตัวของเฉินจือ จากนั้นโดยให้การรับประกันการสละสิทธิ์และขีดจำกัดค่าธรรมเนียมหนึ่งล้านดอลลาร์ พูดถึงการกบฏของน้องจิน อธิบายให้ชาวอเมริกันทราบว่ากระเป๋าเงินเย็นถูกเก็บไว้ที่ไหนและจะปลดล็อกได้อย่างไร จากนั้นสหรัฐอเมริกาก็ใช้ความแข็งแกร่งของตนเพื่อรับกระเป๋าเงินเย็นนี้และปลดล็อกได้สำเร็จ คนอื่นบอกว่าชาวอเมริกันไม่ได้ถอดรหัสบิตคอยน์เหล่านี้จริงๆ ฉันไม่ได้รับกระเป๋าเงินเย็นของเชนชีเช่นกัน มันเพิ่งแช่แข็งบิตคอยน์ของเชนชี ทำไม เพราะตัดสินจากที่อยู่กระเป๋าเงินของเชนชี กระเป๋าเงินของเขาเป็นกระเป๋าเงินหลายลายเซ็น ต้องใช้ปุ่ม N เพื่อเปิดพร้อมกัน คุณสามารถเข้าใจได้ว่าเป็นตัวควบคุมการยิงขีปนาวุธสำหรับเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของโซเวียต ต้องหยุดและใส่กุญแจของคณะกรรมาธิการพร้อมกันเพื่อเริ่มต้น หากคุณทำกุญแจหายคุณจะไม่สามารถเริ่มทำงานได้ แม้ว่าชาวอเมริกันจะจับ Chen Zhi ไม่ได้ แต่ลูกน้องของเขาหลายคนอยู่ในประเทศตะวันตก ใช้ชีวิตด้วยความเมา เพียงแค่คว้าคนที่มีกุญแจอยู่ในมือ จากนั้นกระเป๋าสตางค์ของเชนชีก็ไร้ประโยชน์เช่นกัน ฉันไม่สามารถเปิดได้อีกต่อไป ตอนนี้บิตคอยน์เหล่านี้กลายเป็นเงินตายแล้ว จากนั้นสหรัฐอเมริกาสามารถประกาศว่าถูกแช่แข็งได้ รวมอยู่ในเงินสำรอง แน่นอนว่านี่เป็นข่าวลือ ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ มันทำอย่างไรกันแน่ ทุกคนรู้เท่านั้น Chen Zhi ทำงานหนักมานานหลายทศวรรษ ไม่มีการใช้บิตคอยน์ที่ได้รับ ทุกอย่างอยู่ที่นี่ เป็นผลให้ชาวอเมริกันยึดไป เงินเยอะมาก นั่นเพียงพอสำหรับชาวอเมริกันที่จะจ่ายดอกเบี้ยหนี้สหรัฐสี่วัน คนธรรมดาอย่างเราคิดอย่างไรกับเฉินจือหนาน ไม่มีอะไรมากไปกว่าเงินจำนวนมาก เพียงพอที่จะสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินสามลำ น่าเสียดายที่มันถูกชาวอเมริกันพรากไป แต่สำหรับคนในแวดวงสกุลเงิน แต่ก็ไม่น้อยไปกว่าท้องฟ้าที่ตกลงมา ทำไมเพราะการยึดทรัพย์ของสหรัฐเปรียบเสมือนระเบิด ระเบิดความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนานในลัทธิพื้นฐานทางเทคโนโลยีในแวดวงสกุลเงิน จินตนาการไร้เดียงสาที่รหัสและบล็อกเชนทางกฎหมายเท่ากับเสรีภาพอย่างแท้จริง มีความเสี่ยงภายใต้การแทรกแซงของกองกำลังระดับรัฐ พูดตามตรง หนึ่งในคนใหญ่ในแวดวงสกุลเงินจีนนับเป็นหนึ่ง คุณพูดได้ไหมว่าพวกเขาสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องพูดถึงพวกอันธพาลยาเสพติดชายหาดและการวางระเบิด อย่างน้อยก็เกี่ยวข้องกับธุรกรรมการฟอกเงิน คนอย่างเช่นชี นอกจากนี้ยังมีชาวจีนหลายพันคนที่ผลิตขี้เถ้าแห้ง การทำสิ่งที่เป็นอันตราย ฉันคิดว่าฉันทำเงินได้มากมายจากประเทศจีน จากนั้นเปลี่ยนไปใช้บิตคอยน์ รีบสู่โลกเสรี ท่านสามารถนึกถึงพรของชีวิต แต่แล้วผลลัพธ์ล่ะ ผู้คนได้วางตาข่ายแล้ว รอให้คุณไป ในอดีตมันเป็นเพียงอาชญากรรมแบบสุ่ม คนเข้าคุก เงินเข้าคลัง สิ่งที่ตอนนี้ คุณไม่จำเป็นต้องจับคนด้วยซ้ำ โดยตรงจากพื้นหลัง เพียงโอนบิตคอยน์ของคุณ ขึ้นอยู่กับเขตอำนาจศาลของเหรียญยาว ความสามารถในการตรวจสอบและการยึดทั่วโลก มันทำให้วงกลมสกุลเงินทั้งหมดสั่นสะเทือน ถ้าคุณไม่เชื่อฉัน ชาวอเมริกันรู้ว่าพวกเขาจริงใจ บิตคอยน์ส่วนใหญ่มาจากการขุด ถือเป็นรายได้ตามกฎหมาย มันยังคงถูกคัดลอกเป็นเงินฉ้อโกงทั้งหมดไม่ใช่หรือ ตามแผนของทีมทรัมป์เมื่อต้นปี บิตคอยน์ที่ถูกยึดเหล่านี้ อาจรวมอยู่ในระบบสำรองแห่งชาติของสหรัฐในอนาคต ระบบสำรองแห่งชาติของทั้งสหรัฐอเมริกา มีการวางแผนที่จะสำรองหนึ่งล้านบิตคอยน์ ข้าอื่น Chen Zhi คนเดียวชำระเงินสำรอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว จับกุม Chen Zhi อีกเจ็ดคน ภารกิจของธนาคารสำรองสหรัฐเสร็จสมบูรณ์แล้ว ดังนั้น Chen Zhi จึงตกเป็นเป้าหมายของสหรัฐอเมริกา ไม่ใช่เพราะเขาระเบิดชาวอเมริกัน แต่เพราะเขาเป็นเจ้าของรัฐบาลสหรัฐ ฉันเห็นความมั่งคั่งที่โลก เช่นเดียวกับที่แชงเพียงชาวถูกเก็บเกี่ยวโดยสหรัฐอเมริกา ไม่ใช่เพราะเขาฟอกเงิน แต่เพราะเขาร่ำรวย นั่นคือทั้งหมด ดังนั้นแม้ว่า Chen Zhi จะพลิกตัวไปหาผู้สนับสนุน ฉันสามารถเก็บความมั่งคั่งนี้ไว้ได้ชั่วคราวเท่านั้น และเป็นไปไม่ได้ที่จะมีมันเป็นเวลานาน ไม่ช้าก็เร็วก็เป็นเนื้อในชามของคนอื่น เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เชนชีไม่ใช่คนแรกที่เก็บเกี่ยว รัฐบาลอังกฤษก็ยึดมันไปเมื่อไม่นานมานี้ เงินมีมูลค่า สี่สิบเก้าจุดสามห้า พันล้านหยวนในบิตคอยน์หรือไม่ เงินถูกระดมทุนอย่างผิดกฎหมายโดยเขา มันถูกกวาดล้างออกไปจากประเทศ มันเป็นเงินที่หามาอย่างยากลำบากของคนจีน ดังนั้นบิตคอยน์ของเชนชีจึงถูกยึด ดูเผินๆแล้วเป็นชัยชนะของความยุติธรรมเหนืออาชญากรรม โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นเกมขาวดำในสหรัฐอเมริกา แม้ในนามของกฎหมาย แต่จะไม่คืนเหยื่อเลย วงกลมสกุลเงินในอนาคตอาจไม่ใช่สวรรค์สำหรับผลิตภัณฑ์สีเทาอีกต่อไป เป็นสนามรบใหม่สำหรับการตกปลาในน่านน้ำไกลของอเมริกา แม้ว่าผู้มีอำนาจในแวดวงสกุลเงินจะไม่เต็มใจ ฉันควรทำอย่างไร ตั้งแต่วินาทีที่พวกเขาออกจากประเทศจีน จะไม่มีผู้สนับสนุน ไม่มีใครพูดแทนพวกเขาอีกต่อไป มิจฉาชีพไม่สามารถเอาชนะโจรได้